เฮ้ย เฮ้ย เออนู่นนู่นขอให้ไปเจอพ่อมึงนะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสันมันฉุดไปแล้ว
เราทา ไม่เคลื่อนไหนเล่า
ใส่แว่นเท่ว่ะ
ใครก็ไม่รู้นะเฮ้ยตามไปช่วยก่อนไป เร็ว
ไปเร็วลุงนั่ง
ไปช่วยแล้วดีก่อนเร็ว
ไปเร็วเร็ว
ทำไม ทำไมกูต้องแพ้
เอา
ทำไมกูต้องแพ้กับวีรวดีตลอด
เฮ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยเฮ้ย
ทำไมวะ ทำไม
เฮ้ย
สุริยะ
นรธา มึงคิดอะไรอยู่วะ มึงเห็นไหมเนี่ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ทำไมในใจของมึงคิดแต่จะแก้แค้นวะ คิดแต่จะเล่นเกมคิดแต่แก้แค้น มึงไม่เห็นแก่ตัวนี่หว่า เอา ถ้ามึงคิดไม่ได้ จะเตือนสติมึงให้ ก้าวแรกก่อนที่เราจะเข้ามาสู่แผ่นดินนี้ มึงรู้ไหม คนทั้งแผ่นดินตองอูเนี่ย เขาฝากความฝัน และก็ความหวังไว้กับมึง เพราะคิดว่ามึงเนี่ย จะปลดแอกออกจากบ่า ให้กับพวกเขาได้ และในวันที่ประลอง กูก็รู้อยู่ว่าไอ้มนทยาน่ะมันสู้มึงไม่ได้หรอก มึงเหนือกว่ามันตั้งเยอะ แต่เพราะเหตุผลกลใดกูไม่รู้ที่มึงถึงแพ้ สอง มึงทำให้สุพยารัตน์องค์หญิงต้องเสียใจ พ่อมึงก็ต้องเสียใจดีที่เขาคืนเมืองให้กับเราไม่งั้น ลูกหลานเหลนหลอนของเราต้องเป็นทาสของพวกเขาไปตลอดชีวิต จนมึงเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้เนี่ย เขาไม่ได้เลี้ยงมึงเยี่ยงเชลยศึก แต่เขาเลี้ยงเยี่ยงเชลยศักดิ์ แล้วมึงก็มาเจอกับทัศนียา ปากมึงบอกว่ามึงรักเขาแต่มึงรู้ไหม มึงเอาชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมาปู้ยี่ปู้ยำมาขยำทิ้ง มึงทำได้ยังไง มึงทำได้ยังไงวะ มึงคิดจะแก้แค้นมึงคิดจะเล่นเกมอะ แต่มึงทำลายชีวิตเขาอะ มึงทำลายชีวิตเขา เขารักมึงหมดใจเขาให้ทั้งตัวทั้งหัวใจมึง แต่มึงกลับใช้เขาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมไม่ตายสักทีไอ้ ไม่
จบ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 
มึงเห็นไหมเนี่ยเขากำลังอินกูอยู่เนี่ย
จบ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 
มึงโทษอะไรมึงมึงหวนเกินไป แม่เต๋า
อ่ะ
เป่าไม่เอา
เอา ทีสอง นิดเดียวพอแล้ว
นิดเดียว
ไม่ต้องยืดยืดยานมันกระชากอารมณ์หน่อย
เออแม่งนิดเดียว เลขที่ออกไอ้ เอาดีๆกูจะเศร้า มึงใช้ทัศนียาเป็นเครื่องมือ ในการแก้แค้นกับอีราวดี ไม่เป็นไร ตอนนี้ทัศนียาเขาไม่กลับมาแล้วเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่อีราวดีเนี่ยที่มึงจะต้องแต่งงานด้วย มึงบอกว่าเขาเกลียดมึง เพราะคำว่าไอ้คนก้นคุก กูถามมึงหน่อยดิ ถ้าเขาไม่รักมึงจริงเนี่ย เขาจะยอมถอดมงกุฎคืนพ่อเขา แล้วมาแต่งงานกับไอ้คนก้นคุกอย่างมึงไหม แต่ใจมึงมีแต่จะแก้แค้นเอ้า เชิญเลยนรธา มึงอยากทำอะไรมึงเชิญเลยมึงทำตามสบายใจเลย แต่กูขออย่างเดียว ถ้าวันนี้มึงไม่ยอมไปช่วยอิราวดี มึงไม่ใช่ลูกผู้ชายนรธา
เออ กูมันบ้า กูมันคอยแต่จะเอาชนะอิราวดี กูมันเอาแต่ใจ กูทำให้ ทุกคนที่แผ่นดินตองโอต้องผิดหวัง กูทำให้ทัศนียาผู้หญิงที่กูรักมากที่สุดต้องเสียใจ ในชาตินี้ทั้งชาติ คงไม่ได้เจอกับทัศนียาอีก
ไม่ได้เจอแล้ว
มันก็จริงอย่างที่มึงพูดนะเพื่อน ถ้าหากว่า องค์หญิงอิราวดีรักกูจริงๆอย่างที่มึงบอก กูจะรับผิดชอบเรื่องนี้ ด้วยชีวิตของกู กูจะตามไปช่วยองค์หญิงอิราวดีให้ได้ แต่ถ้ากูไปช่วยไม่ทัน กูจะชดใช้ทุกอย่าง ด้วยชีวิตของกูไอ้นรธาคนนี้
ดีเพื่อนไป
อิราวดี
โอ้
ไปเพื่อน ส่งตัวอิราวดีมา
เพราะเธอคือนางในฝัน
ช่วยด้วย
ของเรานั้นราเชน อย่า
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
อย่าดิ้นนะ
จับฉันมาทำไม
เอ้าฉันต้องการเธอไงฮะ ต้องการเธอ
เฮ้ย
ทุเรศ
อย่าเว้ย
อะไร
ไอ้นี่ ชอบแตะอังผู้หญิงไปเรื่อย
ปล่อย
ทำไมอ่ะ ฮะ
ฮะ
ฮะทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยจูบอยู่ได้จูบยังก็เป็นเมียมึงอ่ะ ดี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 
<laughs> เราเฝ้าคอยทุกเช้ เย็น
ฉันมาช่วยแล้ว
ขอเปิดประเด็น แย่งยื้อ ลงไป
เรานั้นจะเข้า
อย่า
พิธี กำลังจะมี ทะเบียน มีสมรส เป็นกฎมนเทียนเราร่วมกันเขียนหนังสือ
สิงหราชราเชนปล่อยทะเลยาทำเป็นเธอจ้า
นี่
ฉันไม่เคย
อิราวดี
รักเธอ มาทำดาดา ดึงดื้อ
คนที่จะได้อิราวดี
ปล่อย
คนนั้นต้องมี ฝีมือ
อยากได้คุยเข้ามาสิวะ
ช่วยด้วย
โอ้เฮ้
อิราวดี อิราวดี
ไป
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อ้า ว เย้
คนที่มีฝีมือถึงจะได้นางแต่คนมีฝีมือก็กำลังเมา จะช่วยได้หรือไม่ครับพี่น้องเอา ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปจากท้องเรื่องเชลยศักดิ์
อ๋อเฮ้
เอ๊ะ
ข้ามัน อ้าวเฮ้
เอาเฮ้
เฮ้ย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 
เอาแล้วครับ
บ้า
เฮ้ยตายซะเฮ้ย เอาเฮ้ย
ไป
ปล่อย
มากับข้า
ปล่อยดิ
ปล่อยตัวอิราวดี อิราวดี
คนเมาถึงจะสู้ได้ และแล้ว
มาข้า
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณอย่างสูงเลย
นะ